สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่สาม นาฏศิลป์ สศลา สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด สศลา ป สองทับสาม แสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย คือ การแสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด กิริยาท่าทาง อิริยาบถ และอารมณ์นะคะ ครูแพรวจะมาสาธิตภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ให้นักเรียนทุกคนลุกขึ้นทำไปพร้อมๆกับครูแพรวได้เลยนะคะ ท่าแรก ท่ามองนะคะ มือซ้ายจีบส่งไปด้านหลัง มือขวาจีบหงายระดับเอวหรือระดับชายพกนะคะ ศีรษะเอียงซ้าย เท้าซ้ายก้าวหน้าและย่อลงนะคะนักเรียน นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูอีกรอบนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่ามองนะคะนักเรียน ท่าที่สอง ท่าดีใจ เท้าซ้ายยื่นไปด้านหน้าเล็กน้อย เรียกว่าการเหลื่อมเท้า มือขวาจีบหงายระดับเอวหรือระดับชายพก ศีรษะเอียงขวา มือซ้ายตั้งวงกลางยื่นไปด้านหน้านะคะ แล้วกลับเป็นศีรษะเอียงซ้าย ดึงจีบเข้าหาปากนะคะนักเรียน นักเรียนทำไปพร้อมกับครูอีกรอบเลยนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าดีใจ หรือท่ายิ้มนะคะนักเรียน ท่าที่สาม ท่าโกรธ เท้าซ้ายยื่นไปด้านหน้าเล็กน้อย เรียกว่าการเหลื่อมเท้า มือขวาจีบหงายระดับเอวหรือระดับชายพก ศีรษะเอียงซ้ายพร้อมกับขมวดคิ้ว มือซ้ายถูไปที่หลังใบหูแล้วกระชากลงนะคะ ทำไปพร้อมกับครูอีกรอบนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าโกรธนะคะนักเรียน ท่าสุดท้ายเรียกว่าท่าปฏิเสธนะคะ เท้าซ้ายยื่นไปด้านหน้าเล็กน้อย เรียกว่าการเหลื่อมเท้า มือขวาจีบหงายระดับเอวหรือระดับชายพก หันหน้าไปทางขวา ศีรษะเอียงซ้าย มือซ้ายตั้งวงกลางแล้วตึงแขนนะคะ พร้อมกับส่ายมือเล็กน้อยค่ะ นักเรียนทำไปพร้อมกับครูอีกรอบนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าปฏิเสธนะคะนักเรียน กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยคนละสองท่า จากนั้นอัดวิดีโอส่งมาให้ครูทางไลน์กรุ๊ป พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้ครูด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย วันนี้นักเรียนทุกคนสนุกกันไหมคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน